สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมต่ายครับ เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า ยินดีรับใช้ยินดีให้บริการและยินดีให้คำแนะนำนะครับ ในการที่พี่ๆเพื่อนๆ ทุกๆท่านนะครับ ไม่ว่าจะท้องพี่พี่น้องพี่ป้าน้าอา ที่จะคิดจะซื้อรถมือสองเราต่ายและทาง เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า ยินดีพร้อมให้คำปรึกษา พร้อมให้ความร่วมมือกับพี่ๆทุกๆคนนะครับ วันนี้ต่ายมากับรถ Isuzu สวยๆเลยดีกว่ากับ ISUZU X-SERIES ตัวสูงตัว Highlander แต่ก่อนอื่นเหนืออื่นใดขอแจ้งหน่อยนะครับว่า เอ็ม ซี เก้าเก้า เราเปิดทุกวันนะครับพี่ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ สี่ สอง แปด แปด สอง นี้เป็นเบอร์ติดต่อออฟฟิศได้เลย แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็น เบอร์ต่ายส่วนตัวก็ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก ครับ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก มีอะไรจะ add ไลน์จะปรึกษากันหรือจะโทรเข้าออฟฟิศได้ทุกวันนะครับ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ สี่ สอง แปด แปด สอง ยินดีให้คำปรึกษาและยินดีรับใช้ยินดีให้บริการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าแล้วยังไม่เป็นเราก็พร้อมที่จะคุยกับท่านๆนะครับ ไม่ใช่ว่าซื้อแล้วหายไปเลย ไม่ต้องว่าไม่นับญาติขาดอิโต้อะไรกันอย่างนี้ครับ ไม่เอาพี่ วันนี้ตายมาเลยเข้าเรื่องเข้าเรื่องขอโทษทีนอกเรื่องให้พี่เข้าใจเลยแล้วกันว่า ซื้อรถกับ เอ็ม ซี เก้าเก้า เนี่ยช่วงนี้นะครับ ราคาถูกลงมากแล้วจริงๆดีกว่า ถูกกว่าท้องตลาดทุกๆที่โปรโมชั่นมีให้พี่อีกนะครับ เพราะว่าเราช่วยผ่อนเลยดีกว่างวดแรกให้พี่เลยหนึ่งงวดภายในเดือนนี้นะครับ เดือนกันยายน บิลงวดแรกมาเมื่อไหร่ เอ็ม ซี จ่ายให้พี่พี่ส่งสลิปมาส่งเปมาเราส่ง ยอดเงินเข้าบัญชีให้พี่แน่นอนไม่ผิดหวังหรือพี่จะเลือกเป็นส่วนลดอันนั้นก็ได้แล้วแต่พี่เนี่ยนะครับ มีอะไรไม่เข้าใจก็โทรมาปรึกษาสอบถามพี่ ศูนย์ สอง เก้ ศูนย์ สี่ สอง แปด แปด สอง เบอร์ตาย ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก เบอร์โทรต่างๆ เดี๋ยวจะอยู่ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ให้พี่ๆเป็นทางเลือกแน่นอน วันนี้นะครับ คันนี้ Isuzu D-Max X Series เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า Blue Power เกียร์ธรรมดา หก เกียร์ เนี่ยนะครับ กล้องหลังพร้อม แถมราคาถูกโคตรๆพี่ใช้คำนี้วันนี้ถูกมากเปิดตัวถูกจริงๆ เพราะรถใช้งานมาแค่ สามหมื่นสองพัน โล สามหมื่นสองพัน โลกับปี สองพันสิบเจ็ด ปีละหมื่นโลพี่คิดเอาแล้วกันเดือนละพันโล วันละสามสิบโลอย่างเงี้ยพี่พี่คิดเอาง่ายๆ ได้รถสวยได้รถดีได้รถที่อยู่ในการันตีแน่นอน เพราะเครื่องยนต์ยังใช้มาน้อย maintenance ไม่ต้องไปพูดถึง หายห่วงแน่นอนดูแลให้หมดภาษีพรบน้ำมันเต็มถังอะไรพวกนี้เราจัดการให้หมดนะครับต่ายและทาง เอ็ม ซี เก้าเก้า มาเลย คันนี้สีขาวมุกสวยๆเนี่ยปี สองพันสิบเจ็ด ขายอยู่แค่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทพี่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาททุกคนเป็นเจ้าของได้เอกสารการกู้ไม่ยุ่งยากพี่ มีอะไรเรื่องการกู้ค่อยโทรสอบถามกัน ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ สี่ สอง แปด แปด สอง พี่ แต่ถ้าซื้อสดแนะนำกิ้งก้างกันเข้ามาพี่ สองเบอร์เนี่ยที่ต่ายบอกไปใต้คอมเมนต์ได้รถแน่นอนได้รถสวยได้รถดี ได้รถที่มีคุณภาพแน่นอน รับประกันการันตีได้เดี๋ยวชมภายในห้องเครื่อง ห้องโดยสารกล้องหลังจอแอร์วิทยุเทปซีดี ดีวีดีอะไรพี่เดี๋ยวค่อยไปดูภายใน อันนั้นออปชั่นอีกเรื่องหนึ่งเอามาดูคานหน้าคานหลังคานในคานนอกกันก่อนนี่ คันนี้เป็นเครื่องใหม่เลย Isuzu ดี ดี ไอ หนึ่งจุดเก้า Blue Power ระบบเบรกอยู่ตรงนี้น้องนี่เลยควบคุมเบรกด้วยแหม เอ บี เอส ถ้าภาษาอังกฤษเต็มตายไม่เข้าใจเหมือนกันนะมันพูดเยอะพูดยาวเหนื่อยระบบเบรก เอ บี เอส นะครับเศษเพจต่างๆ แบตเตอรี่ใหม่การันตีแน่นอนออกไปแล้วเกิดแบตเบิดเสียโทรมาโทรมาโทรมาคานสวยแน่นอนพี่รถไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยเบียดไม่เคยชน เพราะฉะนั้นได้รถสวยได้รถดีคิดถึงต่าย เอ็ม ซี เก้าเก้า รถที่สวยแบบนี้นะครับขาวมุกตัว X Series โลโก้แดงๆที่พี่ขับอยู่แล้วล่ะ ภายในไปชมกันที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ต้นๆ ใช้คำว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ต้นๆ กรณีนี้พี่ไม่ดาวเลยแม้แต่ หนึ่ง บาท ใช้คำนี้แต่ถ้าพี่มีเงินดาว หนึ่งหมื่น ห้าหมื่น หนึ่งแสน สองแสน สามแสน ยอดผ่อนเลทผ่อนตามปีที่พี่จะผ่อน เปลี่ยนไปแน่นอน เชื่อใจไว้ใจพวกเราได้รับประกันที่ได้รถสวยได้รถดีมาชมกันมาน้องไปทางนู้นแล้วเนี่ย ภายในนี่เบาะหนังเลยนะครับ X Series ตัวนี้นี่พิเศษจริงๆ เบาะหนังต่างๆ เอกสารต่างๆอยู่ครบนะครับ หนังสือรับประกันหนังสือคู่มือการใช้รับประกัน เอ บี เอส Airbag เนี่ย เอส อาร์ ไฟว์ เนี่ยนะครับนะเครื่องเล่นเครื่องเสียงจอ จอคันนี้มาในตัวนะครับ เพราะว่าเป็นจอ ดี วี ดี แล้วก็มีกล้องหลังพร้อมนะครับ cruise control นี่ไม่มีตัวนี้ความเร็วไม่มีนะครับ แต่มีตัว control ต่างๆ พวกพวงมาลัยพวก วิทยุ ซีดี เครื่องเสียงรับโทรศัพท์โหมดพวกนี้เกียร์ธรรมดา หก เกียร์นะครับ ที่สำคัญตัวนี้เป็นตายจะใช้คำว่าปุ่มสตาร์ทนะครับ พี่ๆจะได้เข้าใจง่ายและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งอยากจะบอกว่ามีล็อกเบรกล็อกคลัตช์ให้พี่แล้ว เพราะฉะนั้นความปลอดภัยเพิ่มมาอีกชั้นหนึ่งหลังจากที่เป็นระบบกุญแจคีรีโมทพวกนี้แล้วนะครับ อันนี้สวยๆเบาะเนียนๆภายในสะอาดนะครับ พี่น้ำมันเครื่องน้ำมันรถน้ำมันอะไร ดูแลให้พี่ทุกอย่างชมหน้ารถต่อ เราดูแลให้พี่ทุกอย่างนะครับจ่ายรับประกันได้เลยที่นี่ไม่ทำให้ผิดหวัง พี่ได้รถที่วิ่งแค่ สามหมื่น โลกับปี สองพันสิบเจ็ด ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทผ่อน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ถ้ารับแบบโปรโมชั่นตอนนี้ภายในเดือนกันยายนนี้ บิลมาเมื่อไหร่ส่งมา แล้วเดี๋ยวเราโอนเงินคืนพี่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ประมาณนั้น แต่ถ้าพี่รับเป็นส่วนลดก็ได้เลย จะได้ไม่ต้องมานั่งอะไรมากมาย แต่ที่สำคัญเหนืออื่นใดอยากได้รถที่สวยอยากได้รถดีๆคิดถึงพวกเรานะครับพี่ที่ เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า เนี่ยแหละได้รถสวยได้รถดีได้รถที่มีมาตรฐานแน่นอนตายไปก่อน แต่มีอีกหลายคันถึงฝนจะตกถึงฟ้าจะร้อง ถ้ามีรถที่สวยแบบนี้ พี่ได้เจอพี่ได้เห็นกันแน่นอนครับผม สวัสดีครับ